โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆหาเงินออนไลน์จากการดูวิดีโอ YouTube บนมือถือกันนะครับ โดยการหาเงินจากการดู YouTube เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีแอปนี้ก่อนนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Go Novel นะครับ เป็นแอปที่เราสามารถหาเงินจากการอ่านบทความดูวิดีโอ YouTube ทำภารกิจนะครับ แล้วก็สั่งถอนไปยังบัญชี True Money Wallet นะครับ หรืออาจจะเอาไปเติมเงินมือถือก็ได้เนาะ ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าเมนูการถอนเงินให้เพื่อนดูนะครับ ในส่วนของเมนูการถอนเงินเนาะ นี่เลยนะครับ ก็จะมีการถอนเงินเป็น True Money Wallet นะครับ PayPal แล้วก็เติมเงินมือถือ ซึ่งการถอนเงินไปยังบัญชี True Money Wallet เนี่ย ถอนขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองถอนให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันเนาะ สำหรับแอปนี้เนี่ย ใครที่ยังไม่เคยเล่นเนาะ ผมทิ้งลิงก์แอปไว้ให้ด้านล่างแล้ว ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ นะครับผม แล้วก็วิธีการสมัครอะไรต่างๆเนี่ย ก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่ใช้บัญชี Google ในการ ล็อกอินก็สามารถที่จะ เข้ามาเล่นได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถอนเป็น True Money 10 บาทให้ดูนะ ซึ่ง True Money 10 บาทเนี่ยต้องใช้เหรียญอยู่ประมาณ 50,000 นะครับ แล้วก็คูปองอันนี้อีก 100 เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่งว่าหาได้จากที่ไหนนะครับ โอเค หลังจากที่เรากดถอนเนาะ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะ ก็ให้เราเช็คว่าเบอร์ True Money Wallet ของเราเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเกิดถูกต้องก็ทำการกดส่งได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมสั่งถอนไปเรียบร้อยแล้วนะ เขาก็บอกว่าใช้ระยะเวลาประมาณ 1-7 วันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไม่เกิน 2-3 วัน เงินก็น่าจะเข้า True Money Wallet แล้ว ถ้าเกิดไม่ติดเสาร์อาทิตย์นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินจากแอปนี้เนาะ ผมก็เคยถอนครั้งละ 200 1,600 ก็มีนะ เนี่ยเห็นไหม ผมเคยถอนครั้งละ 1,600 อยู่ 2 รอบ ก็ รวมๆแล้วน่าจะถอนมาครึ่งหมื่นแล้วนะ จากแอปเนี้ย เป็นแอปฟรีนะครับ ไม่ต้องลงทุนเลย แต่ว่าผมสามารถทำเงินได้ครึ่งหมื่นเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ แอปนี้เนี่ย ใครที่ยังไม่รู้จักเนาะ หรือว่ายังไม่เคยเล่นเนี่ย รีบไปโหลดมาเล่นนะครับผม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็สำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ แล้วยังไม่รู้ว่าแอปนี้มันมีวิธีการในการทำงานหรือว่า หาเงินยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลย สำหรับแอปนี้นะครับ ก็จะมี การหาเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายอย่างอยู่รวมกันภายในตัวแอปนะครับ เริ่มที่หน้าแรกเนี่ยก็จะมีเป็นนิยายนะครับ เป็นนิยายภาษาไทยเนาะ สามารถที่จะกดเข้ามาอ่านได้ ซึ่งการอ่านนิยายเนี่ยเราก็ได้เงินด้วยนะครับ นี่เห็นไหม หลังจากที่เรากดเข้ามาเนี่ย ด้านบนขวาที่เป็นกล่องหีบเนี่ย มันจะดาวน์โหลดนะครับไปเรื่อยๆเนาะ พอเราเลื่อนอ่านนิยายจนกล่องหีบด้านบนขวาเนี่ย มันโหลดครบ 1 รอบนะครับ เราก็จะได้กล่องหีบมา 1 อันนะครับ แล้วก็พอได้กล่องหีบมาเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปเปิดกล่องหีบเพื่อที่จะหาเงินได้นั่นเอง นะครับ นี่เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเนาะ ประมาณนี้ นะครับ กล่องหีบเนี่ยมันก็จะอยู่ในหมวดนี้นะ ให้เพื่อนกดมาที่หมวดรางวัลตรงนี้ นะครับ กล่องหีบจะอยู่ด้านบนตรงนี้เลย ซึ่งผมก็มีอยู่ 7 กล่องนะ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดู ว่าการเปิดกล่องหีบเนี่ยมันได้อะไร นี่เห็นไหม ก็ได้เป็นเหรียญนะครับ เหรียญตรงเนี้ยก็ให้เพื่อนเก็บสะสมเนาะ แล้วก็เอาไปแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหาเงินวิธีแรกนะ โอเค ต่อไปเป็นการหาเงินจากการดูวิดีโอ YouTube น่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเพลินเนาะ สำหรับการดู YouTube เนี่ยให้เพื่อนกดมาหมวดวิดีโอ หลังจากนั้นเพื่อนๆเลือกเลยว่าจะดูวิดีโอ YouTube อะไร อาจจะฟังเพลงนะครับ หรืออาจจะดูวิดีโอเกม หรือว่าพวกหนังอะไรต่างๆเนาะ ก็มี นะครับ อย่างเช่นผมจะดูคลิปอันนี้เนาะ ผมก็กดเข้ามานะครับ เวลาที่เรากดเข้ามาแล้วเนี่ย วิดีโอมันก็เล่นปกติเลย นะครับ แต่สิ่งที่เราจะได้รับจากแอปนี้ก็คือ กล่องเหรียญตรงนี้นั่นเอง นะครับ กล่องหีบตรงเนี้ยที่เราเพิ่งไปเปิดกันมาเนาะ ก็ข้อดีนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูวิดีโอ YouTube ไปด้วยแล้วก็ได้เงินไปด้วย แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ วิดีโอเนี่ยมันไม่ค่อยมีโฆษณามาแทรกระหว่างที่ดูนะครับ ก็ถือว่าเป็น ข้อดีอีกอย่างเนาะ เพราะทำให้เราเนี่ยสามารถดูคลิปวิดีโอจนจบได้อย่างเพลิดเพลินเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เพื่อนๆสามารถมาหาเงินได้จากหมวดรางวัลตรงนี้ด้วยนะ หมวดรางวัลเนี่ยลองกดเข้าไปดูทุกเมนูได้เลยนะครับ ตั้งแต่ด้านบนเนี่ยลองกดเข้าไปดูเนาะ แต่ละอันเนี่ยมันก็สามารถหาเงินได้ เนี่ยเห็นปะ อย่างอันเนี้ย ที่เป็นถุงเงินอะไรตรงเนี้ยเราก็สามารถมาหาเงินได้ นะครับ นี่เห็นไหม กดเข้ามาเราก็ได้รับเหรียญละ ซึ่งเราสามารถที่จะมาหมุนวงล้ออะไรแบบนี้ได้นะครับ หรือจะเป็นการเช็คอิน การเช็คอินนี่ก็ได้เงินเหมือนกันนะ นี่เห็นไหม การเช็คอินก็สามารถที่จะกดเช็คอินได้นะครับ ต่อมาด้านล่างเนาะตรงนี้ก็เป็นการกรอกรหัสเชิญเพื่อลุ้นรับเหรียญ 3,000 เหรียญใครที่ยังมีเมนูนี้ขึ้นอยู่นะครับก็สามารถกดกรอกแล้วก็เอารหัสเชิญที่ผมทิ้งไว้ให้ล่างคลิปเนี่ยไปกรอกได้เพื่อนๆก็จะได้รับกัน 3,000 เหรียญแบบฟรีๆนอกจากนี้ก็จะมีเป็นภารกิจอื่นๆให้ทำอีก นะครับซึ่งภารกิจล่างๆเนี่ยเห็นไหมว่าเราจะได้ตั๋วด้วย ตั๋วตรงเนี้ยก็จำเป็นนะครับในการถอนเงินนะนี่ประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็จะมีการเชิญเพื่อนด้วยนะ สำหรับแอปนี้นะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้เงินอยู่ที่ 5 บาทต่อการเชิญเพื่อน1คนนะครับ เชิญเพื่อนเนี่ยผมก็ได้เงินมาประมาณ 4,000 บาทเลยนะผมเชิญเพื่อนไปประมาณ 3,800 คนประมาณนี้ นะครับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็ ลองมาทำกันดูนะครับนี่เขามีการ จัดอันดับด้วยนะเมื่อก่อนเขาจะมีจัดอันดับการเชิญเพื่อนด้วยแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเอาออกไปแล้วนะครับผมโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับแอป GoNovel แอปนี้นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ